เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาแปลปกนะครับ ก็ปกติก็เคยแปลนะครับ วันนี้ก็นานๆมาแปลครั้งหนึ่งนะครับ ก็บางครั้งก็แปลเข้าตรงๆเลยนะครับ แปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้งวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับ สิบหก สิงหาโอ้ทำไมเลขสวยจังนะครับ ห้าห้าสามแปด แปดห้าหนึ่ง ห้าห้าสาม นะครับ อันนี้ลุ้นมาแล้วนะครับลุ้นมาแล้วสำหรับแปลปกนะครับ ผมเอาแปลแปลแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมจะแปลไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ครับต้องขออภัยนะครับ ถ้าภาพภาพมันไม่นิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเหมือนคนถอนกล้านะครับ ถอนกล้านะครับ แล้วก็มีผู้ชายสองคนมายืนดูนะครับ มายืนดู มายืนดู ถ้าเกิดให้ผมแปลนะครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนะครับห้าคน ผู้ชายสองที่ว่าดำถอนกล้าอยู่นี่น่าจะเป็นผู้หญิงหมดนะครับ ผู้หญิงสามหญิงสามชายสองนะครับ มีคนที่ใส่หมวกนะครับ ใส่หมวก ใส่หมวกอยู่หนึ่งสองสามสี่ใส่หมวกสี่คนนะครับ ใส่หมวกสี่หญิงสามชายสองหรือจะเป็นสามสองนะครับ เออ อันนี้ก็ก็มีส่วนนะ มีผู้ชาย ดูนะครับ ลองดูนะครับ ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆ นี่ผู้หญิงสามหญิงสามก็ตีเป็นสามชายสองก็สามสองนะครับสามสองสามสองไม่ใส่หมวกหนึ่งนะครับ ไม่ใส่หมวกหนึ่งคน ไม่ใส่หมวกหนึ่งคนก็ตีเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองหรือเปล่าเออหนึ่งสามสองเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเลขกันนะครับ ดูดูดูตัวเลขกันว่าแปลไป อันนี้เราดูก่อนนะครับ มองอันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมย้ำนะครับ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้ผมก็ตีไปตามภาษาผมนะครับ ตามภาษาผมผมไม่ผมมองดูนะครับ ถอนกล้านะครับ ผู้หญิงก็ว่าเป็นผู้หญิงนะครับหญิงสามหญิงสามชายสองก็สามสอง ห้าคนก็ทั้งหมดมีห้านะครับ จะเป็น ถ้าให้ผมตีนะครับเป็น สามสองเป็นหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่อะไรนะครับเพราะว่าใส่หมวกสี่คนก็เป็นหนึ่งสี่ก็ได้นะครับผู้ชายสองคน นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ห้าคนทั้งหมดรวมกันเป็นห้าคน หนึ่งสี่หนึ่งห้า ห้าสองห้าสามโอ้ยเอาแค่นี้นะครับ สงสัยจะ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไปเลยนะครับมือมือกระสั้นๆนะครับมือกระสั้นๆอืม ดูดีๆนะครับดูดีๆ ท่านผู้ชมลอง ลองใช้จินตนาการนะครับจินตนาการไปด้วยกันนะครับจินตนาการนะครับอันนี้ไม่ต้องจินตนาการนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ ใส่หมวกนะครับผมผมดูนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะ มันมายังไงนี่มันมายังไงนี่ นี่ใส่หมวกหนึ่งสองสามสี่ ใส่หมวกสี่คน ผมก็ตีเป็นสี่นะครับ ใส่หมวกสี่คนตีเป็นสี่ ไม่ใส่หนึ่งคนก็ตีเป็นหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งสี่ ทั้งหมดมีอยู่ห้าคนก็ตีเป็นเลขห้าไปนะครับ ก็เป็น สาม สามสองตัวเลขที่ออกมานะครับเป็นสามสอง มีตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับ โอเคนะครับตัวเลขตัวเลขที่แปลออกมานะครับมันจะมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ผู้ชายสองคนเลขสอง ผู้หญิงสาม ใส่หมวก ใส่หมวกสี่ มีทั้งหมดห้าคนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ โอ้บางคนไปบอกบอกสิบตัวเลยดีกว่ามั้งง่ายดี ถูกแน่ๆเลยถ้าบอกสิบตัวเอออันนั้นมันก็เกินไปนะครับ <laughs> อันนี้แซวกันเล่นๆนะครับ ถ้าให้ผม ลองวิเคราะห์ดูนะครับตัวเลขนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกสำหรับแปลปกนะครับเลขแปลปกนี่ มันก็ต้องเป็น หนึ่ง สี่ หนึ่งห้า ห้าสาม ห้าสอง อืม ห้าสองห้าสี่ เออทำไมมันมันหลายตัวจัง ห้าสองห้าสี่ ห้าสอง ห้าสี่ หนึ่งสอง นี่ ถ้าจับ จับ จับ จับตัวเลขมารวมกันนะครับ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มีอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น สอง สาม กับ สาม สี่ สอง สาม สาม สี่ นี่ อันนี้เป็น เป็นตัวด้านบนนะครับ ตัวที่ตัวเลขออกมานะครับ ท่านผู้ชมว่ายังไงนะครับ สวยไหม นี่ตัวเลขแปรปกออกมาแล้วนะครับ แปรปกออกมานะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับ สอง สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สอง ห้า สี่ อืม เนี่ยนะ แต่ผมเคยแปลนี่มันเข้าตรงๆเลยนะครับ เคยแปลเนี่ยที่ผมเคยแปลปกสลากนะครับ แปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้งวดนี้ก็มานะครับ มาแปลให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ เห็นไหม แต่ว่ามันมันบังเอิญแปลนะครับ ผมไม่ได้ว่าแปลให้มันตรงกับเลขของผมนะครับ พอดีมันมีห้า ห้าคนนะครับ ห้าคนผู้หญิงสามผมก็ตีเป็นห้าสาม ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง นี่ คือท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ อืม คิดว่ายังไง นะครับสำหรับผมซื้อมาเนี่ยที่ที่ผมซื้อผมก็ซื้อ สามแปดแปด อันนี้มันทะเบียนรถผมหรอกครับ สามแปดแปด นี่ถ้าใครชอบ สามแปดแปด ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เราเน้นย้ำนะครับ ไม่ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อันนี้นำมาแปลปกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ชอบไหมงวดนี้ สองสาม นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งสาม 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 อีกหนึ่งตัว หนึ่งสาม นี่ โอเคนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ออกมานะครับ หรือใครจะ จะว่ายังไงตัวไหนก็ ก็ลอง ลอง ลองไปแปลกันดูนะครับ หรือบางคนอาจจะแปลไม่เหมือนผมนะครับ ผมก็นับ นับ นับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ อืม เลขมันน่าจะเข้าแล้วนะครับ หรือยังไงนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ พูดคนเดียวก็กลัวคนมาแย่งพูดนะครับ สิบหก สิงหานะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เลขแปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สอง สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม สาม สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง สอง นะครับ เอาชอบก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ เป็นแนวทาง ขอทุกท่านโชคดีกันแล้วกันนะครับ สำหรับงวดนี้ สวัสดีครับ